สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้เข้ามาอยู่ในช่องบ่าวต้อมออนิวชาแนลเช่นเคยครับ ไม่ได้เข้าป่าหาอยู่หากินนะพี่น้องวันนี้ บ่าวต้อมสาวลุงวันนี้ทำงานพี่น้อง มากับลูกๆหลานๆมาใส่ปุ๋ยพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
อีคิว อีคิวนะ
อยู่สูงนะอีคิว
พาลูกๆหลานๆมาใส่ปุ๋ยพี่น้อง ไปเดี๋ยวไปดูบ่าวต้อมใส่ปุ๋ยกันดีกว่า สาวลุงกำลังเทปุ๋ยสาวลุง น้องนุ้ยไปแล้วน้องนุ้ยไปแล้ว น้องนุ้ยไปแล้วนุ่น เหลือของสาวลุง
เจ้าของก็ให้
เดินตามพี่
เดี๋ยว มาเบิ่งแม่ลุงใส่ปุ๋ยกันจ้าพี่น้อง เบิ่งจ้า
เจ๊ไปลูก
ไปไป สู้ไหมพี่นุ้ย
สู้ๆงานไม่ค่อยมีค่ะช่วงนี้ เล็กๆน้อยๆก็จับไป ไอ้จ้างก็เฮ็ดเมิดงานบ่ค่อยมีเฮ็ดอย่างเฮ็ดไป
อังเน่จ้ะพ่อกำลังเล่นรถมา นี่ นี่กำลังเทปุ๋ยอยู่จ้ะ นักขนาดเลยพี่น้องเอ้ย
ดูของแม่เลยน้อง ดูของแม่
โอ้ ถุงใหญ่ขนาดเลย สู้ป่ะพ่อ
สู้
แม่สู้ไหม
สู้สู้
อีคิวสู้ไหม
อีคิวสู้อย่างลูก ฮะ อีคิวสู้อย่าง เป็นกำลังใจให้ตากับยายกับแม่
โอเคครับ มาเบิ่งกันเด้อจ้าพี่น้องว่า พ่อขอเฮ็ดจังไหนเด้อ ใส่ปุ๋ย เบิ่งกะจะอีแม่เทปุ๋ยเหลือ2กระสอบแล้วจ้ะพี่น้อง นี่
ไปใส่กระสอบบาทนี่ใกล้สิแล้วใกล้จะได้เมื่อนอนแล้ว
จ้า
เมื่อนอนเราจะไปหาอยู่หากินอีกกับลูกคือกันจ้ะ เบิ่งโอกาสซะก่อนทำบันก็ไป
นี่จ้ะ
ใกล้เสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้วพี่น้อง ใส่ปุ๋ยเสร็จเดี๋ยวไปหาอยู่หากินอีกที่เก่าพี่น้อง
นี่จ้า พ่อใกล้เส้นเลยเนาะพ่อเนาะ
ใกล้เสร็จแล้วครับ
นี่ มาเบิ่งกันต่อจ้ะพี่น้อง พ่อถอยรถเด้อจ้าพี่น้อง พี่ เหลือบ่กี่กระสอบเลยเด้อจ้า ใกล้เสร็จเลยเด้อจ้าพี่น้อง
เพื่อจะได้ เงินแต่ละบาทจ้ะพี่น้องปุ๋ยสอบ40 บาทจ้ะบ่แพงดอก จ้ะเฮ็ดไปเรื่อยๆจ้ะงานเนาะเพิ่นมีให้เฮ็ดก็เฮ็ดไปตลอด <laughs> เฮ็ดได้ตลอดจ้ะ
วันนี้ก็ลาไปก่อนพี่น้องเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ในช่องบ่าวต้อม ออนิวชาแนลด้วยนะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
โอ้ยเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยไป
รอชมคลิปต่อไปนะพี่น้องผิดพลาดประการใดขออภัยบ๊ายบาย